สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ วันนี้เราจะพาพบกับเจ้าหมีครับ กับ สิบ สายพันธุ์หมีที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ สายพันธุ์แรกนะครับก็คือหมีขั้วโลกหรือว่า Polar Bear มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม หมีขาวหรือว่าหมีขั้วโลก สามารถพบได้ในขั้วโลกเหนือบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกครับ เป็นน้องหมีที่มีขนาดโดยเฉลี่ยนั้นใหญ่ที่สุดในโลก สอง หมีโคดิแอคหรือว่า Kodiak Bear มีน้ำหนักราว สามร้อยหกสิบสองถึงหกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม หมีโคดิแอคหรือว่าหมีสีน้ำตาล阿拉สกา มีถิ่นอาศัยอยู่ที่阿拉สกาครับ ทวีปอเมริกา โดยภาพรวมแล้วพวกมันมีลักษณะนิสัยเหมือนกับหมีสีน้ำตาลเลยครับ แต่แค่ขนาดตัวนั้นใหญ่กว่า สาม หมีสีน้ำตาลหรือว่า brown bear มีน้ำหนักราว สองร้อยเจ็ดสิบสองถึงหกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม มีถิ่นอาศัยอยู่ทั้งรัสเซีย อเมริกา และก็แคนาดาครับ พวกมันเป็นหมีที่กินได้ทั้งพืชและก็สัตว์ แต่จะชอบกินปลาแซลมอนและก็ปลาเทราเป็นพิเศษครับ สี่ หมีกริซลี่หรือว่า Grizzly Bear มีน้ำหนักราว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม ถึง สามร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ ดาวเด่นแห่งอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนครับ หมีกริซลี่นั้นมักจะอยู่สันโดษ ในช่วงที่มีลูกอ่อนและก็กำลังหาอาหารจะดุร้ายมากๆครับ และโจมตีสัตว์ทุกชนิดแบบไม่เลือกหน้านะครับ ห้า หมีดำหรือว่า black bear มีน้ำหนักราว หกสิบแปดถึงสองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัม อาศัยอยู่ในตอนบนของทวีปอเมริกาและก็แคนาดาครับ ลักษณะขนสีดำของพวกมันมีไว้เพื่อช่วยดูดซับความร้อนในช่วงฤดูหนาวเพื่อให้ร่างกายนั้นอบอุ่น หก หมีแว่นหรือ Spectacle Bear มีน้ำหนักราว หนึ่งร้อยสิบสามถึงสองร้อย กิโลกรัมครับ พวกมันนั้นมีจุดเด่นตรงลายบนหน้าที่พาดล้อมดวงตา จนมีลักษณะเหมือนกับใส่แว่นอยู่ครับ เจ็ด หมีดำเอเชียหรือว่าหมีควาย หรือ Asian Black Bear มีน้ำหนักราว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมครับ น้องหมีขาใหญ่แห่งทวีปเอเชีย มีประชากรกระจายอยู่หลายประเทศครับ ในแถบเอเชียตะวันออก พวกมันนั้นมีลักษณะที่เด่นคือ ลายสีขาวรูปตัว วี บริเวณคอนั่นเอง แปด หมาแพนดี้ เอ้ย หมีแพนด้า Panda Bear ครับ มีน้ำหนักราว หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เป็นน้องหมีขี้เซาจากประเทศจีน ขวัญใจประชาชนทั่วโลก เก้า หมีสล็อต หรือว่า Sloth Bear มีน้ำหนักราว ห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมครับ พวกมันนั้นมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกับหมีควาย แต่ตัวนั้นจะเล็กกว่า แล้วก็มีหน้าขาวครับ สิบ หมีหมา หรือว่า Sun Bear มีน้ำหนักราว ยี่สิบเจ็ดถึงหกสิบห้า กิโลกรัม หมีหมาพบได้มากในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในประเทศไทยนั้นก็มีบ้างครับ พวกมันนั้นเป็นหมีที่ขนาดตัวเล็ก ทำให้ชอบนอนบนต้นไม้ มองบางมุมก็เป็นลักษณะที่คล้ายกับสุนัขจริงๆครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆและคลิปใหม่ๆช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ